สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิว เลื่อยวงเดือนนะครับของ Dewalt 18 โวลต์นะครับ เพิ่งมาถึงเลยครับสดๆร้อนๆเดี๋ยวเรา มาแกะกล่องนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูเลยครับ ข้างในก็ แฟน ครับ ก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือมีตัว นำตัดนะครับ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นที่ต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องครับว่าเป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้เป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับไม่ใช่มอเตอร์ brushless ก็ตัวเครื่องก็ หน้าตา ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักกำลังดีใช้ได้นะครับ วัสดุ หนา หนานะครับแข็งแรงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ใบเลื่อยน่าจะ6นิ้วนะครับ ใช้แบตเตอรี่18โวลต์ ของ Dewalt นะครับ ความเร็วรอบก็ประมาณอยู่ที่ 5,150 รอบนะครับ ตัวบางใบนี่ข้างบนนี่เป็น น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับขึ้นรูปแล้วตัวนี้ น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ มีปุ่ม safety นะครับ ต้องกดก่อนนะครับถึงจะ กดสวิตช์ได้นะครับ ใบตัดก็ประมาณ6นิ้วนะครับ น่าจะ6นิ้วครับ ก็ เล็กๆครับกำลังน่ารัก <laughs> ตัวเลื่อย สามารถเอียง45ได้นะครับ45มีตัวเลขบอกนะครับว่า เท่าไหร่เท่าไหร่ ด้านท้ายก็ มีตัวเลขนะครับ ปรับขึ้นลง ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตัวล็อกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นตัว เอียงใบนะครับเอียงองศา วัสดุแข็งแรงนะครับ แข็งแรงดูมีมาตรฐาน ดีครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็ เป็นตัวจับ ช่วยจับประคองนะครับ ใช้เวลาตัดใช้2มือ จะได้ไม่ปวดแขนนะครับ ถ้าใช้มือเดียว เดี๋ยวเรา มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ผมก็เพิ่ง ได้สั่งมาตัวแรกนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้เป็นแบต 18 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ ครับ ก็ต้องกดปุ่ม Safety นะครับ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราปล่อย สวิตช์ เครื่องจะหยุด การทำงานทันทีนะครับ ใบจะไม่หมุนแบบเลื่อยวงเดือนไฟฟ้านะครับ ก็คือปล่อยหยุดปล่อยหยุดเลยนะครับ ก็ เพื่อเป็นการ safety ระบบที่ ค่อนข้างดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับแบรนด์ Dewalt นะครับ ครับ สวัสดีครับ